สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิววิธีเปิดบัญชีหุ้นผ่านหลักทรัพย์บัวหลวงอย่างง่ายๆ หลักทรัพย์บัวหลวงก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ในเครือของธนาคารกรุงเทพ พอดีผมเหลือบไปเห็นเมนูข้างล่าง อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย เอ๊ะ อ้าว หายไปแล้ว อ้อ อยู่ข้างล่างนี่ไง ตกใจหมดเลย นี่ เปิดบัญชีหุ้น เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อน แป๊บ เอาไว้ทำปกคลิป พร้อมติดตามตลาดลงทุน อ่ะ อันนี้กดเข้าไป เขาจะไปไหนกัน เขาจะดึงไปหน้าเปิดธนาคารกรุงเทพ โอเค เขาก็บอกโปรโมชั่นดีๆ ท่านอย่าคลิกลิงก์อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ลิงก์ที่อยู่ในแอปพลิเคชันธนาคารกรุงเทพนะครับ ท่านอาจจะโดนหลอกได้ อ่า ผมเคยไปสมัครนะ ตอนผมสมัคร ผมไป ไปสมัครที่ธนาคารกรุงเทพนะ ซึ่งธนาคารกรุงเทพเนี่ยจะมีแค่บางสาขาที่เขามีเจ้าหน้าที่หลักทรัพย์ดูแลเรื่องนี้อยู่ด้วย โดยหลักปกติทั่วไปเนี่ย หลังจากเราสมัครแล้วเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ ในการรออนุมัติในการซื้อขาย เราก็มีหน้าที่ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ใช้ในการซื้อขาย แล้วแต่สะดวก หนึ่งในนั้นที่คนนิยมก็คือ Streaming Pro สามารถโหลดแอปได้ใน iOS กับ Android ได้หมด ใน Play Store ใน App Store ทีนี้เขาก็จะให้รหัสมาทางไปรษณีย์ หรือไม่ก็เป็นทางอีเมลคู่กัน จะไม่ให้มาทางใดทางหนึ่ง จะต้องใช้คู่กัน เพื่อระบบของเอ่อความปลอดภัย อ่า อันนี้ก็มาดูกัน เงื่อนไขการเปิดบัญชีหลักทรัพย์ผ่าน Mobile Banking ต้องเป็นคนสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีเงินฝากสะสม สะสมทรัพย์ของธนาคารกรุงเทพ และไม่เป็นบัญชีร่วม คือเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวนั่นเอง ไม่เป็นบัญชีร่วมกับคนอื่น สำหรับอ่านมาถึงตรงนี้ท่านที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีก็ไม่ต้องเสียใจ เข้าใจว่ามีหลายท่านที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี ท่านก็เก็บไว้เป็นข้อมูล ระหว่างนี้ท่านอาจจะไปเล่นอะไรที่ไม่ต้องอายุถึง ยี่สิบ ปีก็ได้นะ อาจจะเป็นอะไรเช่น Bitcoin รู้สึกว่าจะไม่ต้องถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ อ่ะ การสมัครเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ก็ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น สิบเจ็ด น.
ทีนี้เขาต้องมีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวในวันหยุดทำการอ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นรายละเอียด อ่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ ก็เข้าไปที่แอปเมื่อกี้ที่ผมบอก M Mobile Banking Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพ search คำว่าบัวหลวงใน Play Store ก็จะเจอ กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆ มันคลิกเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย ขยายแล้วเหลือเล็ก สงสัยเดี๋ยวผมต้องทำอีกคลิปหนึ่งแนะแนะนำรายละเอียดให้ดูแล้วมั้งเนี่ย จริงๆผมก็สมัครไปแล้วนะ มันก็ทำยากเนาะ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เป็นปัจจุบัน ท่านที่คิดว่าต้องมีเงินมากถึงจะเล่นหุ้นได้ไม่จริงครับ ก็เราก็เอาเงินใส่ไว้นะ นิดหน่อย แล้วแต่ธนาคารเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีขั้นต่ำอะไรมากมาย ไม่ต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็เล่นหุ้นได้ แค่หลักพันหลักร้อยก็เล่นได้แล้ว ขอให้เรามีเงินติดพอร์ต เดี๋ยวนี้มันมีเรื่องการยืนยันตัวตนใบหน้าและรหัสเราก็ต้องระวัง เพราะบางทีมันก็เป็นเป็นลิงก์แฝงมานะ มันก็จะ อันตราย นี่เบอร์โทรเขา ท่านสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นี่เป็นตัวอย่าง เนี่ย จะมีหนังสือไว้ที่บ้านเห็นไหม ตามที่ท่านได้ขอเปิดบัญชีหลักทรัพย์เนี่ย ถ้ามีอย่างนี้ยืนยันก็ไป เราก็เพื่อความแน่ใจเราก็โทรสอบถามอีกที จะมีรหัสให้ล็อกอินในแอปพลิเคชัน ปลอดภัยที่สุดก็คือเข้าไปหน้าเว็บไซต์หลักทรัพย์บัวหลวง วางหลักทรัพย์ประกัน ก็ทำตามที่เขาบอก ถ้ายุ่งยากก็ไม่ยาก ยุ่งยากเมื่อไหร่ก็โทรถามเขา เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีระบบที่มันปรับไปจากตอนที่ผมสมัคร คือผมสมัครไว้หลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นระบบที่เขา ทำเพิ่มมา อืม อืม อ่านต่อ ลูกค้ากรอกข้อมูลครบถ้วนสามารถ อ๋อ นี่เป็นข้อคำตอบคำถาม จบไปยัง เขามีวิดีโอสอนด้วย ก็เข้าใจว่าหลายท่านอยากเล่นหุ้นนะ ก็เล่นแบบผมก็ได้ ผมก็เล่นง่ายๆ ก็คือ เอาเงินมาไว้เฉยๆ แล้วก็รอกินปันผล ส่วนพอร์ตอื่นเราก็เอาเงิน ไว้รอซื้อขายเหมือนเล่นบิตคอยน์อะ ลงซื้อขึ้นขาย อย่าคิดมาก ถ้าเล่นหุ้นแล้วเครียดก็อย่าเล่นดีกว่า เสียเวลาเวลาชีวิต นี่เดี๋ยวเขาจะว่าผมพูดออกนอกเรื่องอีกแล้ว มีหลายคลิปที่มีคนคอมเมนต์ว่า พูดออกนอกเรื่องเหลือเกิน ใช่ ถ้าพูดในเรื่องมันก็น่าเบื่อเนาะ ไม่อยากเป็นอะไรที่แบบมันน่าเบื่อ อยากให้คนมาดู YouTube แล้วมีความสุขอะ ไม่อยากให้มันแบบ เครียดมากอะ มัน ผมพยายามเอาเรื่องเครียดๆ อย่างเช่นเรื่องเงินทองมาทำให้มันเป็นเรื่องที่มันสนุก ขำขันเฮฮานะ เข้าใจไหม ผมอาจจะไม่ได้มี มีการตัดต่อตัดต่อคลิปแบบชาวบ้านชาวเมืองเขา เพราะก็บอกตรงตัดต่อไม่เป็น แล้วก็ไม่พยายามเรียนรู้ที่จะพัฒนาด้วย ขออยู่ดักดานอย่างเงี้ย ใครอยากดูคลิปก็ดูใช่ไหม ใครไม่อยากดูก็ช่างหัว ขอ ขอโทษพูดไม่เพราะ <laughs> ใครไม่อยากดูก็ช่างหัวมัน โอ้ไม่ใช่ บอกเรียกคุณผู้ชมเป็นมันได้ไง นี่ก็พูดไปคนเดียวนะ ก็ผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุข มีอิสระภาพทางการเงินนะ ผมเองก็ยังไม่มีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ชีวิตก็รู้สึกดีขึ้น ถ้าเราบริหารเงินได้เนี่ย เงินเดือนเรามี แม้เรามีน้อย เราก็สามารถบริหารจัดการได้ เราก็แบ่งเงินเป็นส่วนๆ เข้าใจว่าบางอย่างมันเป็นรายจ่ายที่มันไม่สามารถจะตัดออกไปได้ เช่นค่าเทอมลูกเงี้ย ใช่ไหม ค่าน้ำมันรถเดินทาง ค่า อ่า ค่าอะไรนะ ค่าโดยสารรถประจำทางเนี่ย อะไรที่มันจำเป็นต้องจ่าย มันตัดไม่ได้ เราก็ต้องมาตัดอย่างอื่น ถ้าเราตัดไม่ได้เราก็ต้องหาตังค์เพิ่ม วิธีการให้เงินทำงานก็นี่แหละ เล่นหุ้นนี่แหละ เป็นวิธีการหนึ่ง ก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดี มีความสุขกันทุกท่านครับ สวัสดี